สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงมาแนะนำกันหนึ่งหน่วยนะครับ หน่วยนี้ก็คือนครตูมภาพยนตร์ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ช่องของเราได้นำมารวบรวมไว้ที่ช่องในวันนี้นะครับ สำหรับในหน้างานปี 2567 นี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ นครตูมภาพยนตร์อำเภอศรีรัตนะจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ มีหนังใหม่เก่าไว้คอยต้อนรับ เจ้าภาพกัน มากมายนะครับ ยังไงก็โทรสอบถามจองวันฉายตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ